ถ้าผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาลองชิมหมูทอดน้ำปลาของเราเป็นหนึ่งในเมนูของลาบ11นะคะ ลองแวะเข้ามาชิมได้ที่ลาบ11ราชพฤกษ์นะคะ ครั้งหน้ามีเมนูอะไรมาแนะนำท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้พันและกุ๊กชายต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนูลาบ11อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อิ่มท้องกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงหน้าค่ะยังมีร้านที่จะมาช้อปปิ้งเด็ดๆกันอีกนะคะ แต่จะเป็นอะไรกันบ้างนั้น ติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงที่3แบบนี้นะคะปาล์มค่ะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเดินช้อปปิ้ง ที่นี่นะคะ The Walk ราชพฤกษ์เนี่ยเขามีร้านรวงเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วปาล์มเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งที่ร้านไหนกันเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเลยไปเลยไปสิไปเร็ว คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะคะปามจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาร้านทำเล็บค่ะมาแต่งเล็บกันดีกว่านะคะแต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาจะแต่งได้สวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะปามก็นั่งอยู่ในร้านทำเล็บเป็นแบบ nail spa นะคะแล้วก็การตกแต่งนี่ก็น่ารักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นั่งอยู่กับพี่หญิงนะคะพี่หญิงเป็น
ค่ะ คุณหญิงพี่หญิงค่ะ ผู้จัดการร้านค่ะ
ผู้จัดการร้านที่นี่เลยนะคะชื่อร้านอะไรนะอีกรอบที
ค่ะ เฟอร์ริสเนลสปาค่ะ
Ferraris Nail Spa นะคะที่ร้านนี้เนี่ยแค่ชื่อบอก
ค่ะ
Nail Spa เนาะทำเกี่ยวกับเล็บใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ ใช่ทุกอย่างที่เป็นเล็บเลยค่ะ
มีอะไรบ้างทุกอย่างที่เกี่ยวกับเล็บ
ก็เป็นพวกทำความสะอาดต่อเล็บค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
paint เล็บ
ค่ะ
ตอนนี้เทรนด์มาใหม่ก็คือเป็นสีเจลค่ะ
สีเจล
สีเจลที่ร้านจะมีของ OPI ค่ะมีชาแลกแล้วก็มีฮาร์โมนีค่ะกำลังมาตอนนี้ซึ่งสะดวกกับสาวๆที่ชอบทำเล็บมากเพราะว่าทาเสร็จแล้วมันจะแห้งเลยเราไม่ต้องมานั่งเป่าแบบ
ค่ะ อืม หรอ อ๋อเหรอคือทาปุ๊บแห้งปั๊บเลย
แห้งใช่
อ๋อเออดีเนอะอย่างนี้ก็คือที่ร้าน
แล้วก็สะดวกด้วย
สะดวกด้วยไม่ต้องรอเดี๋ยวมันเลอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องรอเพราะว่าสาวๆส่วนมากเวลาทาเล็บแล้วกลับถึงบ้านเลอะทันที
<laughs>
บางทีออกปิดประตูร้านเสร็จก็เลอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ทัน เลอะแล้วบางทีเคยเหมือนกันนี่ขอเล่าส่วนตัวไปทำเล็บมาเลยด้วยความใจร้อนจะหยิบเงินจ่ายจ้าบ้า กรี๊ดไม่ได้เลย
คือนั่งนั่งรวมชั่วโมงก็ยังเลอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มีเทรนด์ใหม่คือสีของ
ใช่ถูกต้องอันนี้ไม่มีละ
OPI เนี่ยเขาสีเขาสวยมากแล้วก็มันมีเทรนด์ใหม่ที่แบบว่า
อืม
ช่วงนี้สีของ Harmony ค่ะมันเป็นglow in the dark อะค่ะ
ค่ะ
สำหรับสาวที่ปาร์ตี้จะชอบมากเรื่องแสงชอบมากอย่างเงี้ย
เรืองแสง เหรอ ตายแล้วก็มีหลายโทนเลยไหมมีเฉดสีเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะเยอะค่ะสิบถ้าเป็นตัวนี้จะมีประมาณ12สีค่ะ
โอ้ก็คือเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
ปาร์ตี้คืนนี้ฉันจะสีอะไรอะไร
ใช่จัดเต็มจัดเต็มค่ะ
มาที่ร้านก่อนเลยใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าทำความสะอาดเราเข้าใจได้ก็คือทำความสะอาดแหละมีสปามี
โอเคค่ะ มีสปา มีพาราฟินมีพวกทรีทเมนต์ OPI ค่ะ
โอ้มีทรีทเมนต์จัดเต็มเลย
ใช่จัดเต็มสำหรับสาวๆที่แบบว่า เน้นความแบบให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็แนะนำคอร์สของ OPI ค่ะ
ค่ะคือทำยังไงคะที่จะทำตรงนี้
ก็จะมีทรีทเมนต์ OPI จะมีกันมาร์กมีคัน scrub มีทุกอย่างเป็นของ OPI หมดเลยแล้วทำมาแล้วผิวจะนุ่มชุ่มชื้นแล้วผิวมันจะขาวขึ้นค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ส่วนพาราฟินเนี้ย เป็นการเติมคอลลาเจนให้กับผิวถ้าคนที่แบบผิวแห้งมากแล้วแบบว่าขาดความชุ่มชื้นเนี่ยแนะนำให้ทำพาราฟิน
ค่ะ พาราฟีนเหรอ
พาราฟินแต่ว่าจะต้องทำทุกสอง week ทำครั้งหนึ่งจะเห็นผล
อืมแล้วจะทำไปเรื่อยๆคือ2 week ทำ 2 week ทำไปเรื่อย
ใช่สลับกันวัน week นี้ทำแบบพาราฟินอาทิตย์หน้าก็มาทำ
ๆค่ะ
OPI สำหรับสาวที่แบบว่าค่อนข้างผิวแห้งแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ นานแค่ไหนถึงจะเห็นผลจากสมมติมือมาเนี่ยแห้งมากอะแห้งกร้านมาเลย ต้องทำ
ก็
ต้องใช้เวลา
สลับกันไปประมาณ2 ครั้งก็จะเห็นแล้วถึงว่าถึงความสุขความเปลี่ยนแปลงค่ะอืมใช่
อ๋อ แค่2 ครั้งก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วโอ้ทีนี้นะคะสาวๆคนไหนเนี่ยอยากจะดูแลเล็บดูแลมือ
ใช่ ใช่แนะนำเลย
แนะนำเลยนะคะ
นะ
แล้วถามนิดนึงเกี่ยวกับการต่อเล็บบ้างดีกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะรู้จักว่าต่อเล็บเป็นอะไรนะอะคริลิก PVC เป็นเจลที่นี่มีอะไรบ้าง
อืม อะคริลิก ใช่ใช่ ที่นี่จะมีอะคริลิกอย่างเดียวค่ะ
อะคริลิกอย่างเดียวเลย
ใช่
นะ
แล้วก็ส่วนอะคริลิกจะมีแตกฟังก์ชันมาอีกก็คือมีแบบ boogie night คือเป็นกากเพชรสาวๆที่ชอบแบบเวอร์เวิงอะไรแบบกากเพชร
คือ ค่ะ อ๋อว่าเวิงอ่า
กากเพชรแล้วก็จะมีแบบว่าเป็น French nail ก็คือเป็นปลายสีขาวๆใช่แล้วก็แบบธรรมชาติ
ค่ะ สีขาวใช่ไหม อ๋อก็คือมีให้เลือกแต่ว่าเป็นอะไรนะอะคริลิกอย่างเดียว
มีให้เลือก ใช่อะคริลิกอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วมีการปั้นการอะไรไหม
ก็มีค่ะแต่ส่วนแต่เดี๋ยวนี้แบบว่าเหมือนคนนิยมทาเป็นสีเจลมากขึ้น
อ๋อ
เพราะว่ามันจะสามารถเปลี่ยนได้หลายๆอย่างนะคะอืม
อืมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยสาวๆก็จะได้รับเกร็ดความรู้กันไปเล็กน้อยแล้วล่ะนะคะว่าการจะดูแลผิวพรรณดูแลมือดูแลเล็บตัวเองเนี่ยต้องทำยังไงก็คือเดินมาที่ร้านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
<laughs> งั้นเดี๋ยวให้พี่หญิงนะคะช่วยบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงแล้วกันค่ะว่าจะมาดูแลเล็บเนี่ยต้องมาที่ไหนมายังไง
อืมได้ค่ะถ้าสาวๆคนไหนที่ชอบความสวยความงามเชิญได้ที่ The Walk สาขาราชพฤกษ์ค่ะร้านอยู่ที่ชั้น2ค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนตรงฝั่ง KFC ขึ้นมาถึงจะเจอร้านเลยค่ะร้านเราเปิด
ค่ะ
10โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดค่ะ
นี่นะคะโอเคเดินขึ้นมาเห็นเลยร้านสีฟ้าๆสวยๆนะสาวๆเห็นแล้วแบบว่าแทบจะถลาเข้ามาเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
<laughs> นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความสวยความงามบนมือของเรานะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะว่าหลังเชิญคุณมาได้
จริงเหรอ เจอกันค่ะ <laughs>
อืมโอเคค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ดูข้างในเนี่ยเหมือนจะมีการขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับร่างกายนะ แต่ไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านสตูดิโอเดอร์มา
ใช่ค่ะ
ที่ร้านนี้คือขายอะไรบ้างคะ
ของเราก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพผิวนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย
ค่ะ อ๋อ ก็คือเป็นการดูแลร่างกายว่างั้นเถอะใช่ไหมคะแล้วที่เห็นอยู่นี่คือมีหลากหลายยี่ห้อเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่คือตอนนี้ถ้าเป็นสตูดิโอเดอร์มาค่ะจะนำเข้าอยู่4ยี่ห้อด้วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ก็จะมีเป็นซีบาเมดนะคะซีบาเมดก็เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเยอรมัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น
ค่ะ
Natural de Argan ตัวนั้นจะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนำเข้าจากฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวคาเวียร์นะคะตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ อื
ค่ะแล้วก็ในส่วนของดูแลหนังศีรษะและเส้นผม
มค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นยี่ห้อดาวิเนสนำเข้าจากอิตาลีค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ารวมของดีๆของแต่ละประเทศมาไว้ในร้านนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถามถึงโปรโมชั่นซะหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าเผื่อมีลูกค้ามาซื้ออะไรอย่างนี้มีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างไหมคะ
ณตอนนี้ก็จะเป็นที่จัดรายการอยู่ก็จะมีเป็น1แถม1นะคะเป็น
ค่ะ
สินค้าของซีบาเมด
อ๋อ อันนี้
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ Natural de Argan ที่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเราก็จะมีลด 20%ทุกรายการ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของคาเวียก็จะมี ลด 15% ลด 10%ก็คือตามรายการของแต่ละตัว
แต่ละตัวกันไปนะคะก็จะมีส่วนลดให้แล้วก็มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่รุ่งเนี่ยช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ในร้านบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ซีบาเมดที่นำเข้าจากเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเป็นกลุ่มเด็กแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ ก็คือดูแลหมดเลยมีทั้งเส้นผมร่างกายทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนตัวไหนที่คนมาสั่งซื้อกันเยอะ
ค่ะ ส่วนมากก็คือจะเป็นตัวอาบน้ำ
อาบน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะจะเป็นของเด็กของเด็กเราก็จะเป็นตัว bubble bath เราจะปราศจากสารสบู่
ค่ะ ค่ะ
เป็นสูตร No More Tears อ่อนโยน
ค่ะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของพัฒนาการผิวสำหรับเด็กด้วย
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็จะเป็นตัวอาบน้ำตัวนี้
ก็คืออาบน้ำเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นคนละสูตรกัน
แตกต่างกันยังไงคะ
ก็คือถ้าเป็นของเด็กเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมซินเด็ก
ค่ะ
เป็นสารชำระล้างจะไม่ใช้สารสบู่หรือด่างเลย
อืม ไม่เป็นสบู่ ค่ะ
ใช่แต่ของผู้ใหญ่ก็เหมือนกันแต่ว่าสูตรเขาจะช่วยในเรื่องของรักษาความชุ่มชื้น
อ๋
อ่าเพราะว่าพัฒนาการผิวของเด็กกับของผู้ใหญ่จะต่างกันไงคะใช่
ค่ะ ต่างกัน ก็เลยต้องมีแยกว่าเป็นอันนี้ของเด็กของผู้ใหญ่ใช้ร่วมกันไม่ได้
ใช่ ถามว่าใช้ร่วมกันได้ไหมถ้าต่ำกว่า9ขวบแนะนำให้ใช้ของเด็กดีกว่าแต่อย่างของผู้ใหญ่บางท่านที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆ
หรือยังไง ค่ะ
แพทย์ผิวหนังส่วนมากก็จะแนะนำให้ใช้ในส่วนของเด็กใช่
ของเด็ก นั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาดู
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อดาวิเนส
มีอะไรเอ่ย ค่ะ
นำเข้าจากอิตาลี
ค่ะ
จะมี2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่ดูแลในเรื่องของหนังศีรษะ
ค่ะ
กับกลุ่มที่ดูแลในส่วนของเส้นผม
อ๋อไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ดูตามอาการเลย
แล้วคือ ค่ะ
เป็นผมหลุดร่วงง่ายหรือเปล่าเป็นรังแคไหมผมมันมากไปแล้วก็จะมีสูตร balance ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็น
ค่ะ
ปกติผมเนี่ย เขาเรียกชุ่มชื้นหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่อยากจะให้ผ่อนคลายสบายอะไรเงี้ย
ค่ะ บำรุงอะไรอย่างนี้
บำรุงก็จะมีในส่วน
อ๋อ ก็คือไม่ได้แบบว่ารักษาอย่างเดียวบำรุงก็ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไห่มคะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ
ใช่ใช ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ